แต่ว่าเฮือนแต่ละหลังก็จะไปแบบเดียว ทรงเดียวก็เป็นอีกบ้านอันนี้ก็คือทางที่พวกเราโอ้อันพ่ออันย้ายมาอยู่บ้านนี่จักปีละ
แล้วก็ได้สิบปลายปีเลย
สิบปลายปีแล้วบ่แต่เขาเจ้าย้ายบ้านมานี่เนาะ
แม่น แม่นล่ะ
อันแบบว่าบ้านแต่เก่าแต่แก่แล้วอยู่สิได
อยู่อันแหลมไซพุ่นว่า
แหลมไส้พุ่น
บ้านน้ำเมียนบ้านอันดานชุบเฮียเก้าอยู่แปะแหลมไซพุ่นวะ
โอ้แล้วถึกย้ายมาแล้วมาอยู่พี่หมดเพิ่นจัดสรรให้มาอยู่พี่อันนี้ก็คือป้ายบ้านน้ำเนียนเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปรับชมตอนนี้เราก็มาฮอดบ้านน้ำเนียนแล้วนะครับผู้ชมตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาสิบโมงอันนี้ก็คือทรงบ้านเฮือนของเขาเจ้าก็จะเป็นทรงไม้แบบเดียวหมดเนาะทางด้านนี้เอ่อทางด้านนี้ก็สิคือกันเป็นไม้แบบลายเดียวหมดเลยเป็นทรงเดียวที่ว่าทางบริษัทเพิ่นได้เฮ็ดให้เนาะนี่เนาะอันนี้ก็คือเฮือนของประชาชนอยู่ในเขตบ้านน้ำเนียนนี่เนาะเออบ่ฮู้ว่าอยู่ในเขตบ้านนี้มีจักหลังคาเฮือนเนาะก็ยังบ่ฮู้แต่เราก็สิขี่ไปเรื่อยๆมีเด็กน้อยมีหยังเนาะหลายคนอยู่ซึ่งว่าเขาเจ้าก็เฮ็ดบ้านจัดสรรขึ้นมาเขาเจ้าก็จะย้ายขึ้นมาอยู่ในเขตนี้เขตนี้ก็เป็นเฮือนจัดสรรมันเนาะจัดสรรยาวติดกับทางยางเลย <laughs> ไปดิขอเที่ยวขอส้มหน่อยเด้อบ้านเฮือนเขาเจ้าก็จะเป็นลายเดียวมาเลยเนาะท่านผู้ชมเป็นแบบเดียวหมด ก็จะมีหลายหลังคาอยู่นะครับผู้ชมเป็นแบบนี้มัน มีต่ำหูกต่ำอย่างเนาะ เขาเจ้าก็จะบ่อยู่เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงยามไร่ยามนา ประชาชนเขาเจ้าก็จะไปเฮ็ดไร่แถวนี้เขาเจ้าอาชีพเขาเจ้าก็จะเฮ็ดเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน อยู่ในเขตบ้านน้ำเนียนนี่เนาะ เฮือนนี่จะมีอยู่หมดทั้งสองฟากทางเลย ก็จะเป็นแบบนี้หมด ต้นไม้ต้นตกมัน ใหญ่ไว้นะท่านผู้ชมใหญ่ไว้หลายเติบ เฮือนเขาเจ้าก็จะเป็นโหนดเป็นทรงเดียวหมดเนาะท่านผู้ชม เป็นเฮือนไม้มีแต่เฮือนไม้ เสานี่ก็จะเป็นเสา ดิน ปลูกทรงเดียวมาเลย งามหลายนะครับผู้ชมบรรยากาศ เออโอเคอยู่ งัวควายอยู่ในเขตนี้เนี่ยเขาเจ้าจะ เลี้ยงเอายามนี้เนาะ เขาเจ้าจะเลี้ยง ออกไปทางนี้เด้อ ออกโค้งทางนี้เด้อ เออเออจะได้ออกไป ส่วนหลายประชาชนเขตนี้เขาเจ้าไปเวียกไปงานมาเนาะก็เลยบ่ได้อันนี้ นี่ก็คือร้านค้า ของชุมชน เฮือนแบบเดียวหมดเลยนะท่านผู้ชม เฮือนตะกี้แต่ก่อนเขาเจ้าก็จะอยู่ทางพู้นแหละเนาะ อยู่ทางพุ่นแต่ว่า ถูก ผลกระทบเกี่ยวกับ เขาเจ้าเฮ็ดเขื่อนเทินนี่แหละท่านผู้ชมอันนี้ก็คือท่าเรือท่าเรือที่เขาเจ้านี่ขี่เรือออกไปหาปลา และชีวิตประจำวันของเขาเจ้าในเขตนี้ก็จะหาปลาแล้วก็ซื้อข้าวกินนะท่านผู้ชม อยู่ในร่องเขตนี้ หาปูหาปลาซื้อข้าวกินนะท่านผู้ชม เดี๋ยวป้าตุ๊กจะพาท่านผู้ชมไปทางด้านนี้เลยทางด้านนี้ต่อเลย ສຽງລົມກໍຢາກແຮງໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າ <laughs> ອາກາດຕອນນີ້ກໍປະມານຕອນສິບໂມງ ອາກາດກໍດີຢູ່ ມີສຽງລົມສຽງຫຍັງ ຖ້າວ່າສຽງບໍ່ຊັດເຈນກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳເດີ້ທ່ານຜູ້ຊົມເດີ້ ເພາະວ່າອຸປະກອນຫຼືວ່າເຄື່ອງມືຂອງບ່າວຕຸກກໍຍັງບໍ່ທັນຄົບເນາະ ຍັງບໍ່ມີຫຍັງຄົບເລີຍ ນີ້ກໍຄືເລົ້າເຂົ້າຂອງປະຊາຊົນ ເຈົ້າກໍລ້ຽງເປັດລ້ຽງໄກ່ລ້ຽງງົວລ້ຽງຄວາຍນີ້ເນາະ ຂາຍເປັນອາຊີບຢູ່ໃນເຂດນີ້ ຫາປາຂາຍເນາະ ເພື່ອຊື້ເຂົ້າກິນ ເພາະວ່າແຖວບ້ານແຖວນີ້ເຂົາເຈົ້າຈະໄດ້ຊື້ເຂົ້າຊື້ຫຍັງເນາະ ແຕ່ວ່າເຮືອນແຕ່ລະຫຼັງກໍຈະໄປແບບດຽວ ຊົງດຽວ ກໍເປັນອີກບ້ານໜຶ່ງທີ່ວ່າໄດ້ຖືກຍ້າຍຈາກຜົນກະທົບ ກໍໄດ້ຍ້າຍຂຶ້ນມາຢູ່ບ່ອນທີ່ວ່າເນີນສູງເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ບໍ່ມີຄົນຢູ່ເນາະ ສັງເກດເບິ່ງແຕ່ລະເຮືອນ ຈະບໍ່ມີຄົນຢູ່ເລີຍ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າຈະໄປຫາຢູ່ຫາກິນ ຫຼືວ່າໄປວຽກ ໄປວຽກໄປງານ ໄປປູກເຂົ້າຢູ່ເທິງພູເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ມີແຕ່ຈະຖ່າຍບັນຍາກາດ ຮູບພາບບັນຍາກາດເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງເຂົາເຈົ້ານີ້ໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ຮັບຊົມໄປພ້ອມໆກັນ ນີ້ກໍຊິອອກກັບອອກເລີຍເນາະ ອັນນີ້ກໍຄືທາງທີ່ພວກເຮົາໄດ້ເຂົ້າມາເມື່ອກີ້ນີ້ເນາະ ອັນນີ້ກໍກຳລັງຈະອອກເມືອ ກັບອອກທາງດ້ານພຸ້ນ ไปดีพ่อตู้ <laughs> ไปไสเนี่ยฮะ
ตัดหญ้ามือเลี้ยงงัว
เมืองเลี้ยงงัวเอออันนี้เราว่าบ้านน้ำเนียนเนาะ
แม่นแล้ว
โอ้มีจังหลังคาเฮือนพ่อตู้หมด
จังหวัดเด้อข้อยก็จำบ่ได้ชื่อบ่ได้แต่แค่บ่แม่นในบ้านเพิ่น
โอ้อันพ่ออันย้ายมาอยู่บ้านนี่จักปีละ
แล้วก็ได้สิบปลายปีเลย
สิบปลายปีแล้วบ่แต่เขาเจ้าย้ายบ้านมานี่เนาะ
แม่นแล้ว แม่นแล้ว
อันแบบว่าบ้านแต่เก่าแต่แก่แล้วอยู่สิได
อยู่อันแหลมไซเพิ่นว่า
แหลมไส้พุ่น
บ้านน้ำเมียนบ้านอันดันชุบเฮียเก่าอยู่แปะแหลมไซเพิ่นว่า
โอ้แล้วถึงย้ายมาแล้วมาอยู่พี่มดเพิ่นจัดสรรให้มาอยู่พี่
แม่นแล้ว
โอ้สิบปลายกว่าปีแล้วเนาะ
แม่นแล้ว
ประมาณนั้นและเฮือนนี่เขาเจ้านี่ปลุกให้แบบนี้ทรงแบบนี้ทุกหลังเลยป่ะ
แม่น
แบบนี้แม่นโครงการ
การน้ำทดสอบ
เป็นผู้ปลุกให้
โครงการน้ำทดสอบ
เฮือนผู้ โอ้เป็นผู้ปลุกให้
เพราะว่า ปลุกแทนเฮือนเก่าเฮาเด้
โดย
เพราะว่าเฮาเฮาอยู่พุ่นเฮาก็มีบ้านมีเฮือนแม่นบ่
แม่นแม่น
บัดนี้หลังจากนั้นแล้วเพิ่นจะบ่ได้เอาเฮือนเก่าเฮามา
โดย
แล้วแล้วเพิ่นสิเอาอันเฮือนแบบอย่างอันจัดสรรนี่เฮ้อ
โอ้เราแบบนี้แบบว่าเฮือนน้อยสมเฮือนน้อยเฮือนใหญ่สมเฮือนใหญ่บ่
อิงตามจำนวนคน
โอ้อีกตามจำนวนคนถ้าสมมุติคนน้อยเฮาก็
แม่น อันอันนี้ก็เฮือนอันนี่หลังนี้นะหลังที่หลังเจ้านี่
โดยโดย โดยโดยแป๊บนึงนะพ่อทุ หลังใด
สมมติว่าเฮือนหลังนี้นะก็ เฮือนเฮือนสองคนแต่เขาเอ็ดเฮือนสามคนให้
โอ้หมายความว่ามีสองคนก็เฮ็ดเฮ็ดดันหลังเฮือนใหญ่
เฮือนสามคน
สามสามคนเนาะ
ทวนสามคน
โดยโดยโดย
อันนี้ก็ อันน่ะเฮือนอันน่ะสามคนเขาเอ็ดเฮือนเป็นเฮือนเจ็ดคนเลย
โอ้แบบนี้เนาะ
เออ
จากสามเฮ็ดเป็นเจ็ด
เอ็ดเป็นเจ็ด
โดยโดย
คือเป็นแปดคนอันนี้นะ
โอ้หลังนี้เนาะ
หลังนี้
เออ
เป็นเฮือนแปดคนนี่
โดยโดยโดย
เออแบบนั้นนะ
แบบว่าเฮาเฮาขยายออก
เพื่อนขยายให้
โดยเพิ่นขยายให้แบบว่าระยะยาวบางทีมีลูกมีเต้าเนาะ
ระยะยาวยาวกว่าลูกลูกอะไรแล้วมือใหญ่หรือมือกว้างเอาสิใช้ได้
อืมโดยโดยโดย และอาชีพหลักๆของเขาเจ้าเด้พ่อตุอยู่ในเขตนี่เขาเจ้าเฮ็ดหยัง
อยู่ในเขตนี้อาชีพหลักๆกับเพื่อนเอาจัดสรรมานี่ก็ มีแต่เฮ็ดสวน
เฮ็ดสวน
เออสวนสวนมันต้นสวนอันนี้แหละสวนอันเพิ่นแบ่งอันสวนกสิกรรมแบบว่าสวน
อืม
สวนชุดหกเด้เขาเอิ้นว่าสวนชุด
โอ้แบบว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาขายโครงการสิบ่
แม่นแล้ว
โอ้แบบว่าขายเข้าบริษัทให้โครงการเนาะ
มีเฮ็ดมันต้นมานี่แหละ อันนี้ก็แปลว่ามีอันน่ะหัวหน้าประมูลขายเข้าเข้าโรงงานเด้
โดยโดยมีแต่ว่าปลูกมันต้น
เออ
แล้วก็หาปลาปลาปลาก็ได้ขาย
หาปลา ขายขายปลาก็ขายเขาประมงอยู่อันหัวภูพุ่นหรือบ่
ขาย โอ้แล้วก็มาจังว่ามาซื้อข้าวกินเนาะ
แม่นแล้ววะ
โอ้แสดงว่าแถวนี้นี่บ่มีไร่บ่มีนา
บ่บ่มีนา
บ่มีนามีแต่ไร่
มีแต่สวนนี่แหละคือตาเจ้าเห็นทุกมือนี่แหละเฮ็ดสว้นมันต้นละอันนี้
มีแต่ไร่แต่สวนโอ โดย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 
หลังว่างบ้อนก็ใส่เขาเล็กใส่เขาน้อยไปส่วนนางรักใส่ก็แม่นมันต้นแล้วเจ้าเลียวไปแม่นน่ะแต่มันต้นล้วนๆอันนี้
โดยโดยแม่นแม่นแม่น
อันนั้นอยู่ในเขตจัดสรรนี่
เออ มีแต่เฮากับประกอบอาชีพเสริมก็คือเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
เออเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอาชีพเสริมนะแบบว่าผู้ที่เลี้ยงปลาเลี้ยงกบก็แล้วแต่เพิ่น
อืมและและ โดย และลูกอยากถามมันโตที่ว่างัวนี่หรือว่าสัตว์เลี้ยงนี่เขาเจ้าเอามาให้บ่หรือว่าเฮาซื้อเองหรือว่าเป็นสัตว์ที่ว่ามาแต่บ้านเก่าเฮา
จำนวนหนึ่งก็มาบ้านเก่าหลาย แล้วจำนวนที่สองแล้วมาฮอดขั้นตอนมาละเพื่อนเอาพ่อพันธุ์แพร่พันธุ์มาเฮ้อ้
อืม โอ เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาให้
แม่น
แล้วเฮาละได้เลี้ยง
เลี้ยงผสมพันธุ์แปลว่า คือเฮือนนี้ละได้แล้วเฮือนนี้เฮือนนี้ได้แล้วละสามสี่เฮือนละได้ในแม่นึงสมมุติว่า
โดยโดย
ละส่งให้กลุ่มนั้นอีก
โดย
ผสมไปผสมมาแล้วจะว่า
เอ
ได้กว้างไปนะแล้วก็
อ แล้วก็ขยายแพร่พันธุ์นอกเนาะ
แพร่พันธุ์เอาบัดนี้ละเฮาก็หลักๆละเพิ่มพูนขายหันขายนี่แหละเฮาอยากซื้อเสริมซื้อเลี้ยงจึงว่าพอมีซำนี้แต่ว่าโครงการแท้ก็สิบ่พอดอก
อื มโดยโดย โดย แม่นแล้วแม่นแล้วมีแนวนั้นเนาะพ่อเนาะเออพ่อละชื่อหยังก็
แม่นละ เอ่อพอถงมา
พ่อทงมาเนาะอายุจักปีแล้วพ่อ
หกสิบสามปี
โอ้หกสิบหกสิบสามปีผมยังบ่งอกจากเส้นเลยป่อยังแข็งแรงอยู่ได้นี่ได้เฮายังคิดว่าประมาณห้าสิบปลายเลยพ่อ
ลูก ลูกเขาก็ได้สิบปลายคนเด้
โอ้ถือว่าแข็งแรงหมดทุกคนเนาะ
ได้ได้มีหมดแล้ว แข็งแรงหมด
เออสาธุแล้วนะขอที่ว่าแข็งแรงเออมีแต่แนวนั้นนะพ่อเด้อขอมกขอบใจหลายๆที่ว่าให้สัมภาษณ์นำหลายๆขอมกขอบใจลูกหลานผู้ชมเนาะสำหรับคลิปเมื่อกี้นี่ก็เบ้าตุกได้พาท่านผู้ชมนี่เข้าไปรับชมบรรยากาศแล้วก็เบิ่งบ้านจัดสรรทางบ้านน้ำเนียนเมืองนากายแขวงคำม่วน
เอาทางเริ่มมา
ซึ่งว่าจากการสอบถามพ่อเฒ่าเนาะก็เพิ่นก็ได้บอกมาว่าเพิ่นก็เป็นผู้ที่ว่าย้ายมาใหม่มาอยู่ใหม่ก็ว่าแม่นเนาะซึ่งว่าบ้านนี้บ้านน้ำเนียนนั่นก็ได้ย้ายมาตั้งอยู่ในนั้นนี่ประมาณได้ย้ายบ้านจัดสรรมาตั้งอยู่บ้านน้ำเนียนนี่สิบปลายกว่าปีเนาะนับตั้งแต่มือสร้างเขื่อนเลย แล้วก็เพิ่นก็ยังบ่ฮู้รายละเอียดคักเท่าในบ้านเพราะว่าทางเราบ่ได้ไปสัมภาษณ์ในบ้าน ว่าบ้านน้ำเนียนนี่มีจักหลังคาเฮือน แต่บัตุก็ได้พาท่านผู้ชมเข้าไปรับชมวิถีชีวิตการเป็นอยู่แล้วก็การชีวิตการเป็นอยู่ของเขาเจ้าว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังแหน่ประกอบอาชีพหยังเนาะเราก็ได้สัมภาษณ์ให้ท่านผู้ชมนี่ได้รับชมกันแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ก็สิจากกันไปก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องวิถีลาวของพวกเราเนาะเพราะว่าบ่าวตุกนี่ก็ยังจะเดินทางไปถ่ายคลิปแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอยู่ในเมืองนากายนี่อีกหลายคลิปนะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมนี่เข้าไปกดติดตามได้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี